สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ Apple มีเซอร์ไพรส์กันไม่หยุดเลยครับ เริ่มจากการเปิดตัว iPad mini ห้า ตามมาด้วย iPad Air สาม ต่อด้วย iMac รุ่นใหม่ และล่าสุดอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ผู้ใช้ทั่วโลกรอคอยครับ นั่นคือ AirPods สอง รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองครับ และเป็นการเปิดตัวหน้าเว็บเหมือนอุปกรณ์ต่างๆก่อนหน้า ไม่รอเปิดตัวในงานที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ครับ สำหรับ AirPods สอง นี้ยังคงใช้ดีไซน์เดิมครับ แต่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ให้เราคุยได้นานขึ้น พร้อมความสามารถในการเรียกใช้ Siri ด้วยเสียงได้ครับ เช่น เพียงพูดว่าหวัดดี Siri เพื่อโทรติดต่อ ควบคุมการเล่นเสียง การปรับระดับความดังของเสียง การนำทาง เป็นต้นครับ ไม่เพียงเท่านั้น ยังมาพร้อมกับเคสชาร์จแบบไร้สายใหม่ ให้เราชาร์จแบตเตอรี่ได้ง่ายขึ้นครับ AirPods สอง ให้เราเต็มอิ่มกับคุณภาพเสียงสูงสมจริง รองรับการใช้งานร่วมกับ iPhone iPad Apple Watch และ Mac ครับ สำหรับ AirPods รุ่นใหม่ล่าสุดของปีคศ สองพันสิบเก้า นี้ ใช้ชิป Apple H วัน แบบใหม่ครับ ทำให้การเชื่อมต่อแบบไร้สายรวดเร็วและเสถียรขึ้น สลับระหว่างอุปกรณ์ที่ใช้งานได้เร็วขึ้นถึง สอง เท่า และเชื่อมต่อเพื่อรับสายโทรศัพท์ได้เร็วขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า รองรับการเรียกใช้ Siri ด้วยเสียง และลดอัตราความหน่วงขณะเล่นเกมได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะเล่นเกม ฟังเพลง หรือฟังพอดแคสต์ ก็ได้ประสบการณ์เสียงที่เหนือชั้นครับ ในส่วนของเคสไร้สายนั้น ใช้มาตรฐานชี่ครับ ทำให้รองรับแท่นชาร์จไร้สายชี่ทุกรุ่นครับ และยังมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการชาร์จด้วย หรือจะชาร์จผ่านพอร์ต Lightning ก็ทำได้ครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นั้น AirPods สอง รองรับการฟังได้นานถึง ห้า ชั่วโมง สนทนาสูงสุดได้ สาม ชั่วโมง สามารถชาร์จเพียง สิบห้า นาที เพื่อฟังได้นานสูงสุด สาม ชั่วโมง และสนทนาได้ สอง ชั่วโมงครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เพราะเราสามารถถาม Siri ว่า AirPods เหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้ได้อีกด้วยครับ การเปิดตัว AirPods รุ่นใหม่ล่าสุดในครั้งนี้ Apple ประกาศราคาไทยแล้วด้วยนะครับ แต่ยังไม่ได้กำหนดครับ ว่าจะวางขายในไทยเมื่อไหร่ สำหรับราคา AirPods สอง พร้อมเคสชาร์จแบบไร้สาย ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ และสำหรับรุ่นเคสธรรมดา ชาร์จแบบ Lightning ราคา หกพันห้าร้อย บาทครับ ทั้งสองรุ่นรองรับการผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ โดยรุ่นที่มาพร้อมกับเคสไร้สาย ให้เราผ่อนเดือนละ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับ และในรุ่นเคสธรรมดาผ่อนเดือนละ หกร้อยห้าสิบ บาทครับ เพื่อนๆที่กำลังรอ AirPods สอง อดใจรอกันอีกนิดครับ วางจำหน่ายในไทยเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ